สวัสดีครับ พบกับ เอ่อ mynaliga dot com channel นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิว SEIKO Samurai Special Edition PADI นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อันนี้เริ่มจากคู่มือก่อนเนาะ อันนี้นะครับจะเป็นคู่มือ เอ่อ SEIKO PADI นะครับ ซี อาร์ สามสิบห้า นะครับ นั่นคือเครื่องของ SEIKO PADI ตัวนี้ Samurai ตัวนี้นะครับผม เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ทั่วไปมีหลากหลายภาษามากนะครับ เอ่อ มีอะไร Spanish มี Dutch มี English นะครับผม แล้วก็ เอ่อ จะมี Warranty Card นะครับผม ตัวนี้นะครับ ใส่คู่มาในซองนะครับ เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน จะได้ดูเป็น professional มากขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็น SEIKO Samurai PADI นะครับผม หน้าปัดสีดำมีลายคลื่นทะเลนะครับ ไม่ทราบว่าพอเห็นกันไหมเอ่ยนะครับ ขอบหมุนได้นะครับ ขอบสีน้ำเงินแดงนะครับ คือ SEIKO เนี่ยจับมือกับ PADI ก็คือ PADI คือองค์กรนักดำน้ำ นักอนุรักษ์ท้องทะเลนะครับ ใครดำน้ำก็จะรู้จักองค์กร PADI ดี เพราะว่าผมก็คือดำน้ำเหมือนกัน ก็ต้องสอบ license กับเขาเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ได้รับความนิยมมากไหม สุดๆครับ ขายดีมาก ขอบเป๊ปซี่ น้ำเงินแดงเนี่ยเรียกว่าขอบเป๊ปซี่ด้วยนะครับ ก็ตัวเครื่องจะเป็น automatic นะครับ เครื่อง ซี อาร์ สามสิบห้า นะครับ แล้วก็ มีวันที่อยู่ที่ สามนาฬิกานะครับ ส่วนสำหรับใครที่ตั้งเวลาไม่เป็น ตั้งวันที่ไม่เป็น เดี๋ยวผมก็จะบอกเลย คือตัวนี้เป็นมะยมเกี่ยวนะครับ คุณต้องหมุนลงล่าง หมุนมาทาง หกนาฬิกานะครับ หมุนนี้ แล้วก็ดึง มาสองคลิก พอสองคลิกเสร็จคุณก็จะตั้งเวลาได้ พอคุณตั้งเสร็จแล้วปุ๊บ คุณอยากจะตั้งวันที่ คุณกดกลับกลับเข้าไปนะครับ แล้วก็ดึงมาคลิกหนึ่ง โอ้ย ดึงมาคลิกหนึ่ง หมุนลงล่างที่หกนาฬิกานะครับ คุณก็จะสามารถตั้งวันที่ได้นะครับผม ตัวนี้มีความพิเศษ ไหม มีความพิเศษนะครับ เพราะว่านักสะสมนาฬิกาเนี่ยเขาก็ ชอบตัวนี้มาก หนึ่ง ราคาไม่ได้สูงมากนะครับ อยู่ที่หมื่นกว่าบาท นะครับ แล้วก็ เป็นนาฬิกาในตำนาน เพราะว่าเมื่อสัก ยี่สิบสามสิบ ปี เอ่อ ประมาณสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วก็มีซามูไรเหมือนกันออกมาเป็น limited หน้าขาว ซึ่งหายากมากตอนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่สองแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สวยมากนะครับ ส่วนหน้าปัดของเขาเนี่ย เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยจะอยู่ที่ เอ่อ สี่สิบสี่ มิลนะครับ วัดจาก เก้านาฬิกาไปทาง สามนาฬิกานะครับ หน้าปัดเขาจะอยู่ที่ สี่สิบสี่ มิล นะครับ ตัวเรือนและสายเนี่ยทำจากสแตนเลสอย่างดีนะครับ ขัดด้าน ลองสังเกตดู ขัดด้าน ตัวล็อกนะครับ จะเป็น double lock นะครับ เปิดมาปุ๊บ งัดออกมานะครับ กดสองปุ่มตรงนี้ แล้วก็ใส่ได้ ฝาหลังนะครับ จะเป็น ฝาหลังแบบเกลียวนะครับ แล้วก็จะมีรูปคลื่นทะเลอยู่ ไม่รู้เห็นไหมเอ่ย มีคลื่นทะเลอยู่ แล้วตรงฝาหลังเนี่ย ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวให้ดูชัดๆ เนี่ย ตรงใต้ SEIKO เนี่ย มันจะเขียนว่า Special Edition ก็คือ PADI นั่นเองนะครับ ฝาหลังแบบเกลียวแบบ ดูงดงามมาก นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ ข้อมือผมผมจำไม่ได้ว่ากี่นิ้ว ไม่เคยวัดเหมือนกัน เต็มข้อ สวยงาม คือซื้อให้แฟนก็ได้นะครับ หรือว่า จะซื้อเป็น ของขวัญให้ผู้ใหญ่ก็ได้ นะครับ ราคาก็ไม่ได้สูงสักเท่าไหร่นะครับ กระจกอันนี้จะเป็นกระจก Hardlex นะครับ ไม่ใช่ sapphire นะครับผม สวยมาก สวยสุดๆ ผมก็มีไว้เรือนหนึ่งไว้สลับใส่ ดูความหนา ความหนาอยู่ประมาณสัก สิบสองถึงสิบสาม มิลนะครับ ไม่ได้หนามาก พลาสติกผมยังไม่ได้แกะออกนะครับ <laughs> เอาตัวของที่ร้านมา นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า พายน้ำของ SEIKO PADI ตัวนี้เนี่ย มันสวยขนาดไหน เดี๋ยวขอตั้ง ตั้งก่อน เรามีอุปกรณ์ต้องมาตั้ง ผมจะปิดไฟให้ดูนะครับ ว่าตัว PADI ตัวนี้ พายน้ำเขาดีแค่ไหน นี่ นี่คือพายน้ำของ SEIKO PADI นะครับ ที่เข็มนาทีเนี่ยจะเป็นอีกสีหนึ่ง นะครับ โดดเด่นสวยงาม โดดเด่นสวยงามมาก ผมชอบมากเลยพายน้ำสีนี้ ชอบสุดๆ สวยมากนะครับ บางคลิปผมก็ลืม ทำพายน้ำให้ดู อันไหนที่ผมจำได้ผมก็จะทำพายน้ำให้ดูนะครับ SEIKO เนี่ยเขาโดดเด่นเรื่องพายน้ำอยู่แล้ว จบแล้วครับสำหรับการรีวิว SEIKO PADI ตัวนี้ อ้อลืมบอกไป รหัสตัวนี้คือ เอส อาร์ พี บี เก้าเก้า เค หนึ่ง นะครับผม